สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนนะคะ ที่กำลังเข้ารับชมช่อง บิวตี้ ชาแนล นะคะ
บอกว่าจะว่า
ผู้
กระต่อ
ได้เข้ามาแล้วก็ อย่าเพิ่งไปใส่นะครับพี่น้องค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ตอนนี้ ช่องของน้อง บิวตี้ ก็ได้เปิด ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ได้แล้วนะพี่น้อง
เหลือแต่ขอพินกอกพินเนาะ
สร้างรายได้ได้แล้วนะฮะ ก็คือเวลาครบแล้วจำนวนคนก็ครบแล้วนะครับพี่น้องประเด็นนี้ก็ เหลือแต่ขอพิน ก็เปิดสร้างรายได้แบบว่าแบบ แทรกพวกโฆษณาอย่างสินะพี่น้อง
เฮ็ดยากเนาะกลุ่มกอกไงคือกอกว่าได้
นั่นล่ะ กอกข่อยก็กอกว่าเปลี่ยนได้เขาจะก็กอกให้ข่อย
เลยกับน้องกลุ่มกอกอยู่ ก็เลยว่าเอาไปเอามากอกบ่ได้โอ้บ่ต้องกอกดอกทาน
ก็เรียกว่าใช่ไหมกันเขาจะเป็นคนกอกให้นะย่านว่าอัน
ยานพิษบอด
ย่านพี่มันเป็นตะเลิดไปทางอื่นนะสิย่านเดี๋ยวขอมาย่านมันโดนอีกย่านไปวิ่งเวลาโดนอีกนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้ย
สมมุติเจ้าเขาสินั่งเบิ่งสมมุติข่อยแบบตันแล้วแบบแล้วเนาะ
คือเฮานี่แหละ
<laughs> เฮ้ยสมมุติเขาจะบอกเรื่องหยัง
สิเว้าเรื่องอาหารของคุณพ่อฮะ
บอ อันดับแรกก็บอกเรื่องเตียงก่อน
เอาเตียงเว้าละเด้
บางคนนั่น เบิ่งคลิปให้มันจบก่อนเด้อก่อนสิมาคอมเมนต์ว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อเตียงคือบ่ซั่นจังซี่ไปเบิ่งคลิปให้มันดีๆก่อนก่อนสิมาคอมเมนต์นะฮะพี่น้องค่ะกรุณาเบิ่งคลิปให้มันจบซะก่อนก่อนสิมาคอมเมนต์บ่แม่นว่าเห็นแต่หัวข้อปุ๊บกูอยากคอมเมนต์กูคอมเมนต์แล้วจังซี่นะ
บางเทื่อก็งงเนาะงงว่าเอ้า
ทั้งๆที่แบบว่า แม่น
คือจังอันข่อยเว้าไปบ่เบิดบ่หรือเขาเจ้าอันหรือข่อยเว้าบ่เข้าใจบ่จนว่าได้ลางเทื่อ
ทั้งๆที่แบบว่ารายละเอียดใน YouTube มันเฮาก็บอกในคลิปมันเฮาก็บอกเบิดแล้วว่า
มันหาบ่ได้
มันหาบ่ได้ซึ่งแบบว่า
ในโรงทั้งโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลเพิ่นก็บ่มี
ทางตำบลโรงพยาบาลตำบลเฮาก็บ่มี
ทางอัน อนามัยนี่ก็บ่มีให้โรงพยาบาลก็บ่มีให้นะฮะเพราะว่า
แม่น
น้อยๆก็คนป่วยมันหลายเนาะอยู่โรงพยาบาลพี่น้องแต่ละมื้อก็คนเข้าคนออกหลายจังซี่นะถ้าจะซื้อเตียงจริงๆก็จะมีหลายกรณีถ้าว่าเป็นเตียงล่ม บริษัทก็ไปซื้อเอาเองก็สิเบิดเงินหลายตืม นี่ล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังพอได้กล้ากระดิกไปใส่ง่ายเพราะว่า หนึ่งทั้งโรคโควิดอีกจะไปข้างนอกไปซื้อของอีกก็ย้านเชื้อโรคอีก
สิไปไสก็ยากอีหลี
ถ้าสิซื้อเตียงปุ๊บ
เฮาก็บ่มีรถอีกเด้อบัด
เงิน ก็จะบ่มีเงินแบบว่าซื้อถังออกซิเจนซื้อแนวกินแนวอยากไว้แต่ละเทื่อแต่ละเทื่อจังซี่นะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่า อันพี่น้องสิซอยเฮาได้หลายส่ำใดว่าเงิน YouTube เฮาสิได้ต่อคลิปคลิปนึงมันสิได้หลายส่ำใดจังซี่นะพี่น้อง
แม่น
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าน้องสร้างรายได้ได้แล้วก็ ฝากแค่พี่น้องอ่ะล่ะเบิ่งคลิปบ่ให้ข้ามโฆษณาถ้ามีโฆษณาก็คืออย่าข้ามนะครับพี่น้องค่ะ
สิมีโฆษณาเข้าของเฮาบ่ฮึ
นั่นล่ะ เตียงนี่วางได้ก็เตียงแบบสรุปสั้นๆคือ
มันบ่มีค่ะพี่น้องหาบ่ได้
หาบ่ได้ หาบ่ได้นะคะพี่น้องค่ะ
คือโรงพยาบาลเริงนี่เนาะเขาก็บ่มีให้ ก็ถามเขาอยู่เพราะว่ามันก็บ่พอมันก็บ่มีแบบว่าตอนนี้ก็ยังบ่พออันนี้อยู่แม่น
พอคนไข้เพิ่นก็หลาย คนไข้ทางโรงพยาบาลก็หลายทางอนามัยก็บ่มีให้เฮาจังซี้นะ
แล้วก็ ทางอนามัยนี่ก็คือว่าคนป่วยผู้ป่วยติดเตียงก็บ่แม่นมีแค่พ่อแหมพี่น้องก็แถวแถวอ้อมแอ้มตำบลนี้อำเภอนี้มันก็มีแหมมันแบบว่าเขาเจ้าก็เอาไปเบิดแล้วทั้งออกซิเจนนี่ก็คือ
แม่นมันก็หลายแรง แม่นขนาดทางออกซิเจนเนี่ยก็ยังได้มาจากพุ่นที่พนมไพรพุ่นมีแคทมีแล้วเป็นคนหามาให้เด้พี่น้อง
บ่มีนั่นนะ แม่น
บ่ซั้นก็ สิไปสิยากสิยากฮอดมีแคทบ่เขาซั้นก็สิเอาอยู่เริงนี่พู้นไปเอามาฮอดพนมไพรนี่ก็เสียค่าข้ามผ่านจังหวัดอีก
หอบมาแต่ไกลๆ
นั่นล่ะ
บ่แม่นแบบว่าเนาะมันก็ยากแหมลางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจลางเทื่อก็จนคิดว่าเอ้าข้อยเว้าบ่เข้าใจบ่จนว่าจั่งซี้
แม่น แต่กับพี่น้องก็พยายามเบิ่งคลิปให้มันจบเบิ่งคลิปให้มันจบจับใจความให้มันได้ว่าเป็นหยังเตียงนี่คือบ่ได้มาง่ายคือบ่มีคือบ่ซื้อเตียงมาให้พ่อเพื่อที่จะแบบว่าเราบ่ให้เราเป็นอันแผลกดทับเนาะพี่น้อง ซะเว้าเรื่องเตียงบัดนี้จบไปแล้วก็คือว่ามันหาบ่ได้นะฮะแต่ก็สิพยายามหาแต่ว่าก็สิพยายามหาให้มันได้
สรุปง่ายๆ
แต่ว่าในช่วงเวลานี้คือมันหาบ่ได้สรุปง่ายๆคือว่ามันหาบ่ได้นะพี่น้อง
ก็คือ ก็ให้เลานอนจั่งซี้ล่ะก่อนพี่น้อง
แม่นบ่ซั้นก็
มันจำเป็น
ถ้าอีหลีถ้าหาเตียงบ่ได้อีหลีก็พู้นล่ะน้องก็สิให้น้องคิดอยู่ว่าสิซื้อเตียงแบบอันนั้นน่ะนะอันที่มันเป็นเตียงลมอะนะ
ที่นอนลม
มัน มีผู้แนะนำอยู่ที่ว่าอันเป็นผู้นอนลมที่แบบว่ามันเป็นไหลเวียนข้างไหลหยังนั่นนะซึ่งเบิ่งใน
เออ
TikTok ฉันเห็นอยู่
ที่นอนลม
เซาล่ะเซาเว้าเรื่องเตียงจบแล้ว
ไม่ใช่
บ่เว้าเรื่องกับข้าวบัดตานี้
เว้าเรื่องกับข้าวเนาะพี่น้อง
หลายคนก็ว่าคือบ่เปียงคือต้องเฮ็ดกับข้าวเองเพราะว่าเปียงเฮ็ดกับข้าวเองว่าติคุณหมอเป็นคนบอกให้เฮ็ดเพราะอยู่โรงพยาบาลหมอก็เฮ็ดแนวนี้ให้กินเป็นหยังคือว่ามันฝืดเป็นหยังคือว่ามันฝืดมันยากจั่งซี้
แม่น ก็
ถ้าเอาน้ำใส่อีกก็เหลวอีกล่ะบัดตานี้
คือว่าก็สูตรเพิ่นให้มาจั่งซี้ก็คือส่ำกันกับที่โรงบาลเพิ่นให้มาเลยพี่น้องนี่ใบอันนี้เพิ่นก็มีให้
นี่ มีสูตร
แล้วก็เรื่องวัตถุดิบนี่เพิ่นก็เขียนมาให้พี่น้อง นี่
เพิ่นเขียนมาให้เลยนะฮะ
เพิ่นเขียนมาให้เพิ่นปริ้นมาให้เบิดเลยพี่น้อง
เพิ่นพิมพ์ให้เลยว่า
เพิ่นก็บอกว่าแต่ละอย่างนี่ต้องใส่เท่าใดกำมือหนึ่งหรือว่าอิหยังนั่นนู่นนี่เพิ่น
แม่น
คือไข่นี่ก็ต้องเอาแค่ไข่ขาวไข่เหลืองนี่เพิ่นบ่ให้ใส่นะพี่น้อง ก็คือว่ามันก็ต้องหนืดอยู่แล้วล่ะเรื่องนี้แต่ว่ามัน
เฮ็ดจั่งใดได้เนาะแนวกินแหม
แม่น ก็คือว่าเพิ่นให้สูตรมาจั่งซี้นะ
ถ้าปั้นแล้วหลายก็แล้วมันก็แล้วโพดจั่งซี้นะเพราะว่าเราก็เฮ็ดตามอัตราส่วนของคุณหมอเพิ่นให้ถ้าว่าเฮ็ดเกินจั่งซั้นอีกถ้าหมอมาอีกก็สิด่าหัวอีกล่ะว่าคุณก็คือเฮ็ดบ่ตามสูตรจั่งซั้นจั่งซี้
เพิ่นก็เว้าอยู่ว่า ก็มื้อหนึ่งเพิ่นให้กินอยู่สี่คาบเนาะก็คือว่า6 โมงเช้าเที่ยงแล้วก็6 โมงแลงแล้วก็เที่ยงคืนเนาะพี่น้องก็คือว่า รอบละ400นะคะ400 ml นะคะพี่น้อง คือมันต้อง เฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ให้มันได้1,600แหมพี่น้อง
เฮ็ดคาบหนึ่งให้ได้1,600ให้ได้4ถุง4ถุงถุงละ400 ml
แม่น
ถุงละ400 ml นะคะพี่น้องขานี่คือกิน4คาบเช้าเที่ยงแลงแล้วก็4ทุ่มบ่
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนนี่กิน4คาบนะครับพี่น้องขา มันก็มีบอกเพิ่นก็บอกหลายอย่างอยู่แบบว่า มีแต่พวกแบบกล้วยน้ำว้าฟักทองข้าวโพดผักบุ้งผักกาดอกไก่ น้ำร้อนบ่หรือน้ำต้มสุกจังซี่นะมันก็มีบอกมีตับไก่มีน้ำผึ้งน้ำมันตาลนมผงมันเนยถ้าบ่มีนมผงมันเนยก็บ่ใส่ก็ได้เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้จำเป็นที่แบบว่าเฮาใส่ก็ได้จังซี่นะเพิ่นก็บอกอยู่ว่า
แม่นใส่ตามเรามี
อันใดมันจำเป็นอันใดบ่จำเป็นหมอเพิ่นก็บอกให้จังซี่นะพี่น้องที่เฮ็ดตามสูตรที่เฮ็ดเห็นว่าปั่นแต่ละมื้อนี่คือเฮาเฮ็ดตามสูตรของคุณหมอนะฮะแต่ว่า
บ่ แม่นว่าคิดมาปั่นเองเด้อพี่น้อง
บ่แม่นว่าเฮาสิคิดปั่นเองเด้เพราะว่าทุกอย่างนี่หมอเพิ่นเป็นคนสั่งเฮามา หมอเป็นคนสั่งมานะคะพี่น้องก็เลยต้องเฮ็ดตามหมอเพิ่นก่อนแต่ว่าก็สิมีผู้
แม่น
ใจดีอยู่ที่เพิ่นจะอ่านบางคนเพิ่นก็ว่า
แม่นเพิ่นก็แนะนำเนาะ
แนะนำว่าจะเป็นอาหารพวกอาหารเหลวมาให้
ควรสิเป็นอาหารแบบแม่นเป็นอาหารแบบว่าเอามาชงเอาสิง่ายกว่า
แม่นแบบสำเร็จรูปจังซี่นะเพราะว่า
เพราะว่ามันก็สิได้เพิ่นบอกว่า
ประหยัดเวลาเราไปนำเพื่อเราแบบว่าเราสิได้เฮ็ดเวียกเรือนเวียกชานต่อๆไปอีกจังซี่นะ
แม่น แล้วก็ สารอาหารมันก็สิได้ครบหมู่กว่ากันครบถ้วนกว่ากันเพิ่นก็แนะนำอยู่ค่ะเพิ่นก็ถามอยู่ว่าจะลองเปลี่ยนเบิ่งบ่เพราะว่าเพิ่นก็ถามเราเนาะว่าสิลองเปลี่ยนให้คุณพ่อเบิ่งบ่เพิ่นว่าถ้าเราบอกว่าสิเปลี่ยนถ้าเราโอเคเพิ่นก็สิลองส่งมาให้ลองเบิ่งประมาณนี้นะคะ
แม่น แม่นเพิ่น สิส่งลองอันส่งมาให้ลองแต่ว่าอันคนที่เพิ่นอยู่อำนาจอันเพิ่นก็ว่าอัน
แม่น
จะซื้อเอ็นชัวมาให้เอ็นชัวนี่คือเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วย หรือว่าแบบผู้สูงอายุ
เสริมกระดูกกระเดี่ยวเนาะ
จังซี่นะอันนี้ก็คือได้สารอาหารหลายคือกันนะพี่น้องแต่ก็สิพยายามลองปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากอาหารที่เราปั่นเองบ่เราปั่นเองก็สิลองแบบเป็นอาหารสำเร็จรูปที่แบบว่ามันเป็นผงแบบเป็นส่วนแบบคือซิรีแลกเด็กน้อยว่าง่ายๆซะคือซิรีแลกเด็กน้อยแบบนั้นล่ะพี่น้อง
แม่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แบบชง
ก็สิลองปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
มันก็สิเบิ่งแบบประหยัดเวลาเราหลายกว่ากัน
แม่น
คือเราบ่ต้องมานั่ง คิดปั่นนั่นเฮ็ดนี่ก็คือว่าบางเทื่อมันก็อาจสิเบิ่ง บ่อันนี้เนาะพี่น้องบางคนก็สิว่ามันอาจสิบ่สะอาดอาจสิบ่อันนั้นนู่นนี่จั่งซี้มันก็ ธรรมดาล่ะเนาะพี่น้องเรือนก็อยู่ได้ส่ำนี้มันก็มีหม้องให้เฮ็ดส่ำนี้พี่น้อง
แม่น
ก็เลยต้องวางใส่จั่งซี้แหละ
อี กอย่างหนึ่งน้ำก็แบบมันบ่ทั่วมันบ่ฮอดน้ำบ่ทั่วถึงนี่บางมื้อเพิ่งได้อาบน้ำเพิ่งได้อาบน้ำนี่เพิ่งได้อาบน้ำเป็นหยังว่าติ
น้ำอาบก็จนได้ไปซื้อน้ำถังมาอาบพี่น้องเบิดเทื่อละ 40-50 บาทไปซื้อน้ำถัง
น้ำบ่ไหลน้ำบ่มี น้ำมันบ่ไหลนะฮะ
<laughs> สิล้างถ้วยสิเฮ็ดหยังแต่ละเทื่อก็โอ๊ยจะมันยากนำน้ำคักน้ำก็บ่ไหลข้อยละงึดเรือนข้อย
ก็ต้องเข้าใจนะพี่น้องเพราะว่าน้ำนี่มันมาจากไอ้พุ่นเนาะมันก็มาไกลอยู่เพราะว่าในหมู่บ้านหินเหล็กไฟเนี่ยมันบ่มีประปามันบ่มีประปาหมู่บ้านมันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนประปาตำบล
แม่น
เหมือนตำบลเป็นของอะไรคือว่าตำบลสางมิงนี่ก็คือแบบ ก็ใส่เบิดสร้างนี่แหมพี่น้องมันเป็นหนองสระนั่นน่ะ
เป็นอ่าง
เออมันเป็นอ่างปัตตานี เพื่อสิมาฮอดเฮาสิมันก็มาฮอดหน่อยจังซี้นะผู้ใดอยู่ใกล้ก็สิได้หลายผู้ใดอยู่ไกลแหน่ก็คือสิได้น้อย
ซั่วสิฮอดข่อยพี่น้องเขาเจ้าก็เต็มเบิดแล้วล่ะซั่วสิขึ้นมาฮอดข่อย
แม่น
ไหลวังกะคุหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นก็ปิดร้านแล้ว
เพื่อสิฮอดเดี๋ยวเพิ่นก็ปิดแล้วฝั่งทางพู้นก็ปิดแล้วจั่งซี้นะ
กระทางพุ่นแบบว่ามันค่อยเนาะเขาเจ้าก็เปิดก็เต็มแล้ว
เพราะว่า เขาใช้หลายเขาใช้หลายว่าง่ายซะตำบลนี้มันก็เป็นตำบลใหญ่อยู่นะพี่น้องมันก็ใช้หลายคน แต่ว่าส่วนมากแถวนี้เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นเจาะประปาบ่ได้เนาะเพิ่นเจาะบาดาลเองเนาะแต่ว่าตอนนี้
แม่น แม่น
คืออยากเจาะอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีเงินพอ เพราะว่าก็อีกอย่างก็บ่รู้ว่า อั่นเจาะบาดาลนี่สิใช้งบหลายปานใดไหนจะสร้างเฮ็ดโน่นนี่นั่นโอ๊ยหลายอย่างพี่น้อง
หลายอย่างเบิ่งแต่เฮียนแพรวๆเนี่ยนั่น
โอ้เจาะแล้วเจาะอีกปานนั้นน้ำ
น้ำยังบ่พอใส่
ยังเบิดอยู่ เฮียนละมื้อกะเทยพู้นก็ได้ยินไปอาบน้ำเรือนอันคุณแม่นิลุย นะคะพี่น้อง
กระเทยบ่มีหม้องอาบน้ำบ่
อื
กระเทยแฮ่งหลายติ
ม พากันใส่น้ำเปลืองเปลืองตั่ว แฮ่งหน้าร้อนแฮ่งอาบน้ำมื้อละสองสามเทื่อพู้น
อาบอยู่เบิดมื้อ
อืม
บ่คนแหน่หมาแหน่แหน่เบิ่งบักหิวแหน่เด้อลูกเพิ่นนั่นน่ะ
แฮ่งเล่นน้ำดู๋ นี่ล่ะ
ไปเลียน้ำตามอยู่
ก็มาบอกให้พี่น้องฟังให้เพื่อแบบอยากให้พี่น้องเข้าใจเนาะพี่น้องว่า
แม่นค่ะ
อาหารการกินนี่ก็คือแบบว่าเราเฮ็ดตามที่คุณหมอเพิ่นบอกเฮ็ดตาม
ตามสูตรเพิ่นบอกว่าสูตรเป็นสูตร 1.2 พี่น้องมันก็เลย
แม่นเป็นสูตรของคุณหมอเลย
มันก็หนืดประมาณส่ำนี้แหละก็บ่ถือว่าหนืดเกินไป เบิ่งในคลิปมันอาจสิเบิ่งหนืดคักเด้พี่น้องแต่ว่า
แม่น
ในความเป็นจริงน่ะมันบ่ได้หนืดขนาดนั้น
มันบ่ได้เนิดแต่ว่าถ้าสิใส่น้ำอีกมันก็แหลวโพดบัดตานี้มันก็คือแบบมันสิเกินอัตราของที่แบบว่ามันสิเกินอัตราตามที่หมอเพิ่นให้มาจั่งซี้นะอีกอย่างหนึ่งเราก็บ่กล้าลื่นสูตรลื่นหยังจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติเราก็บ่แม่นเราก็บ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพวกด้านทางการแพทย์จั่งซี้นะถ้าข้อยมีอั่นเรื่องทางการแพทย์น่ะปานนี้ข้อยบ่เป็นดอกหมอลำพู้นข้อยไปหาเป็นหมอเป็นครูแล้วป่านนี้
แม่น แม่น
อีหลีเว้าง่ายง่ายซะ
ก็นั่นล่ะพี่น้องก็ตามนั่นล่ะก็คือว่า
นั่นล่ะพี่น้องค่ะ
ก็หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจนะคะก็บ่ได้ว่าพี่น้องที่แนะนำเข้ามาเด้ก็คือแบบว่าก็อยากให้เว้าให้ฟังทั่วถึงบางคนเพิ่นก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะ
แม่เราแค่มาชี้แจงเราแค่มาชี้แจงให้ฟังซื่อซื่อ
แม่นค่ะ
ที่ลางเทื่อว่าเปียงข้อยคือเว้าปากหมาซั้นจั่งซี้มันเป็นสไตล์ของข้อยนะคะพี่น้อง ข้อยก็เป็นคนที่ข้อยเว้าง่ายง่ายซะข้อยก็เป็นคนที่เว้าบ่ม่วนอยู่แล้วจั่งซี้นะ ผู้ใดที่ติดตามข้อยก็สิแบบว่าก็รู้อยู่แล้วว่าข้อยเป็นคนเว้าบ่ม่วนเพราะว่า
ก็สิเข้าใจเนาะ คันแม่นผู้มาเบิ่งทีแรกก็สิก็สิว่าเว้าบ่ม่วนสิเนาะ
เปียงคือเว้าบ่ม่วนแท้จั่งซี้นะ มันเป็นสไตล์ข้อยในการที่ข้อยเว้าแนวนี้ ขนาดแม่ใหญ่เผิ้งซุมเจ้าคือบ่กล้าดราม่าเลาบ่ได้เอา ที่แรกว่าข้อยเปิดคลิปก็บ่ได้ว่า
สวัสดีค่ะพบกับช่องทองกระตองนะคะ
ก็บ่มีข้อยก็บ่ได้เว้าจักเทื่อว่าข้อยสิเว้าม่วน ข้อยก็เป็นคนเว้าโป๊กโป๊กจั่งซี้แหละพี่น้องบ่เชื่อก็ถามแม่ข้อยก็ได้เอ้า แม่ข้อยก็ยังว่าข้อยเว้าบ่ม่วน แต่ว่าข้อยก็บ่เคยร้ายแม่ข้อยเดะแต่ว่าแม่ข้อยเป็นคนว่าข้อยเว้าบ่ม่วนข้อยเป็นคนเว้าแบบว่าอั่น
อืม
เว้าจุดปุดจั่งซี้นะเว้าแบบว่าแบบ
บ่มีหางเสียงจังซี่บ่
สไตล์แม่ข้อยว่า เสียง เว้าเพิ่นว่าอั่นแม่ฉันจะมาเว้าคือจั่งเสียมขุดขี้นี่เพิ่นว่าแม่ฉัน
หมายความว่าอะไรวะ
บ่รู้
จุดปุดไปโลดติ
เว้าบ่แซ่บเว้าแบบบ่ม่วนอิหยังจั่งซี้นะ มันเป็นสไตล์นะฮะนี่แหละก็จะไม่ได้มาชี้แจงให้พี่น้องฟังว่า เรื่องอาหารการกินของคุณพ่อ
แม่นก็คือว่าเฮ็ดตามสูตรนั่นล่ะพี่น้องก็ง่ายๆ
ย้ำว่าตามสูตรนะคะ เฮาบ่กล้าเปลี่ยนแปลงหยังหลาย
แม่น
เดี๋ยวคุณหมอเพิ่นก็สิมาด่าเฮา เฮาก็สิมีเปลี่ยนแปลงแค่แบบพวกผักเปลี่ยนผักไปเรื่อยๆ
แม่นก็คือผักมันสับกันได้
เพราะว่า แม่นคุณหมอก็บอก
ผักกับผลไม้อะมันสับกันได้
คุณหมอเพิ่นบอกอยู่ว่าถ้าบ่มีผักอันนี้ก็เปลี่ยนผักอันนี้ก็ได้แต่ละมื้อจั่งซี้นะ
ก็คือแบบว่าก็ส่ำเรากินนี่ล่ะพี่น้องก็แบบว่า
แม่น
ก็คือจั่งมื้อนั้นเราอยากกินผักอันนี้มื้อนี้เราอยากกินผักอันนี้จั่งซี้
แม่น
ก็คือสับ
แต่ว่าเราแค่แบบเอามาต้มต้มให้มันเปื่อยๆแล้วมาปั่นให้มันละเอียด แล้วก็กรองอีกรอบหนึ่ง
กรอง
กรองกากพวกกากใยพวกที่แบบว่า
แม่น
เศษอาหารพวกอาหารที่มันปั่นบ่ละเอียดจั่งซี้นะพี่น้อง
ปั่นบ่แหลก คือต้องกรองออก
ก็เอามากรอง
คันซั้นมันสินั่นล่ะพี่น้องมันสิบ่ไหลเนาะ
มันถึงก็จะมาติดคอติดหยังจั่งซี้นะ นั่นล่ะ
ก็เพิ่นก็อาจสิเข้าใจอยู่ดอกเรื่องอันนี้เนาะก็คือมาชี้แจงให้ฟังล่ะพี่น้องก็คือว่า ก็ขอบคุณพี่น้องอยู่ค่ะที่แนะนำนะคะที่แนะนำก็คือบ่ได้ว่าข้ามหน้าข้ามตาเด้พี่น้องก็นำมาปรับปรุงอยู่ค่ะพี่น้อง
แม่น
เรื่องว่าแนวกินเยอะเกินไปจั่งซั้นจั่งซี้ก็
เดี๋ยวก็สิปรับเปลี่ยนเป็นอาหารแหละเนาะอาหารสำเร็จรูปอาหารผง
แม่นก็สิแบบเป็นอาหารสำเร็จรูปมาลองเบิ่งนะคะ
แม่น
อาจสิลงง่ายกว่ากันจั่งซี้นะพี่น้องก็คือว่า
ก็สิลองปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจั่งซี้นะว่า
แม่น
ถ้ามื้อใดที่แบบว่าเราอยากเฮ็ด เราก็สิมานั่งปั่นจั่งซี้นะ
แม่น
แต่ถ้ามื้อใดแบบว่าเรายุ่งอีหลี เรายากอีหลี เราก็สิใช้อาหารสำเร็จรูป เราก็สิพยายามสลับ
แม่น
ใช้ไปเรื่อยๆว่า อันไหนดี อันใดมันบ่ดี อันใดที่แบบว่ามันควรกับบ่ควรจั่งซี้ เราก็สิปรับปรุง ถ้าพี่น้องคอมเมนต์แนะนำมา เราก็สิเก็บไว้ไปพิจารณาเพื่อที่จะปรับปรุงไปเรื่อยๆจั่งซี้นะพี่น้อง ทางเรื่องที่แบบว่าเรื่องเตียงคือกัน เรื่องเตียงก็คือ ไปเบิ่งคลิปก่อนให้มันจบนะฮะ ก่อนสิมาคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ซื้อเตียง เบิ่งให้มันจบก่อนนะพี่น้อง จั่งสิมาคอมเมนต์บ่แม่นว่าซุมเจ้าจะเห็นแต่หัวคลิป เห็นแต่หัวคลิปแล้วก็มาคอมเมนต์เลยว่า เป็นคือบ่ซื้อเตียงซั้นจั่งซี้ ทั้งๆที่แบบว่าในคลิปนั้นเราก็คือ ได้เว้ารายละเอียดไปเบิดแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง
แม่น
ก็อยากให้พี่น้องแบบไปเบิ่งคลิปให้มันจบก่อน ก่อนสิแบบว่าจะมาคอมเมนต์ที่แบบเป็นหยังว่าเราคือบ่อยากซื้อเตียง เราน่ะเป็นลูก เราก็บางเทื่อเราก็อยากให้พ่อเราแบบนอนสำบายจั่งซี้นะ บ่มีผู้ใดอยากดอกแบบว่า
คือมันหาบ่ได้ล่ะพี่น้องมันจำเป็นก็เลยต้องนอนจั่งซี้ก่อน
มันก็หาบ่ได้มันก็จำเป็นอีหลี ก็ต้องนอนจั่งซี้ก่อน คนเป็นลูกน่ะบ่มีดอกที่แบบว่า เห็นพ่อเจ้าของที่แบบอยากให้นอนแบบนี้จั่งซี้นะ ก็อยากให้แบบ
แม่น
เลาสุขสำบายไปนั่นล่ะ
ก็คือเพิ่นก็เป็นห่วงนั่นล่ะเว้าเรื่องเตียงก็คือว่าเป็นห่วงยามเราฟีดอาหารเพิ่นป้อนอาหารเพิ่นจั่งซี้ก็คือว่าหัวมันต้องสูงแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่นหลายคนก็แบบว่าย้านแบบว่าเพิ่นนอนราบจั่งซี้ ย้านแบบว่า มันติดคอ
ย้านมันลงปอด
ย้านมันสำลักอิหยังจั่งซี้นะ
ย้านมันสำลักย้านมันลงปอดเพิ่น
อย่างน้อยเตียงก็แบบมันหมุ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 นได้เนาะ
ก็เป็นห่วงอยู่ แม่น
กับอีกอย่างมันก็สิได้พลิกตัวพลิกนั้นง่ายง่ายขยับ
พลิกจั่งซี้แหน่ แต่ว่าอันนี้ก็ยามป้อนข้าวเราบ่มีเตียงเนาะเราก็เอาหมอนรองขึ้นหนูก็เอาหมอนรองขึ้นอยู่พี่น้อง
เอาหมอนเทิร์น หมอนเทิร์นผ้าห่มเทิร์นขึ้น
มันก็เทิร์นขึ้นได้ส่ำที่เราเอาขึ้นได้นั่นแหละเพราะว่ามันบ่คือเตียงเนาะพอสิได้ปรับขึ้นแบบว่า
แม่น กับอีกอย่างหนึ่งพ่อเลาก็โตหนักอยู่เดะพี่น้อง
อันนี้แบบว่า
เบิ่งโตน้องโตน้อยน้อยนี่ บางเทื่อก็ยกได้ บางเทื่อก็ยกบ่ได้จั่งซี้นะ
เบิ่งคือจังเราบ่หนักเด้เราจ่อยนั่นแต่ว่าเราหนักแท้ๆเด้พี่น้อง
แล้วหนักเด้อแล้วบ่กระดูกใหญ่เด้อพี่น้อง
กระดูกเราใหญ่อีหลี
เอาล่ะสิลงแล้วบ่
ไปแล้วบาดนี้
สิไปละล่ะ
สิได้ป้อนข้าวพ่อได้บาดนี้พี่น้อง
นี่ล่ะเดี๋ยวก็สิมันจักโมงแล้วนี่
ฮอด
4:30แล้วสิเวลาป้อนข้าวแล้ว
ฮอดเวลาป้อนข้าวแล้วพี่น้อง
นะฮะ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่แบบว่าซอยเบิ่งซอยติดตามแม่นที่แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยอาหารการกินทั้งการอยู่ขอบคุณที่แบบว่าหลายๆคนที่สั่งของในทีมงานบ่ว่าจะเป็นของผู้ใดก็สร้างที่แบบว่าสั่งมาให้น้องหรือว่า
เป็นห่วงเป็นใยเนาะ
ส่งแบบพวกอาหารแห้งมาให้น้องส่งผ้าอ้อมผู้ใดก็สร้างที่แบบว่าแบบ มีความเมตตากรุณาอุเบกขาที่แบบว่าซอยน้องทุกอย่างทุกๆเรื่องทุกๆราวอย่างซี้นะถ้าแบบว่าอันใดมันบ่ดีก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเฮาก็สิได้
แม่นก็ให้พี่น้องแนะนำมาค่ะ
แม่นโอ้สิจาม
แมงวันตอมบ่
โอ้สิจาม ที่คอมเมนต์มาแบบว่าเฮาก็สิเก็บไว้พิจารณาไปเรื่อยๆว่าถ้าอันนี้มันควรอันนี้บ่ควรเดี๋ยวเฮาสิมาปรับปรุงใหม่นะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง บิวตี้ ชาแนล ไปด้วยนะคะแล้วก็กรุณาเบิ่งคลิปให้จบก่อนสิมาคอมเมนต์นะคะพี่น้องว่าเฮาบางเทื่อเฮาก็ได้บอกไปแล้วสินะ
แม่น ก็เว้าพยายามเว้าให้เข้าใจล่ะพี่น้อง
แม่พยายามบอกให้เข้าใจเนาะ หลายคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเฮาสินะแต่ก็พยายามอยากให้พี่น้องเข้าใจเฮาบ้าง
แม่น
สินะ
ก็คือคันสิไปไล่ตอบคอมเมนต์ก็คือสิแบบว่าก็สิบ่เข้าใจคือเรามาอัดคลิปเว้าจั่งซี้แหมพี่น้องก็เลยว่ามาอัดคลิปเว้า
แม่น ถ้าเป็นคอมเมนต์มันก็ยาวแฮงไงมันยาวจังซี้นะพี่น้อง
แม่น
เฮาแบบ ต้องใช้อันเวลาในการดูแลพ่อทั้งแบบว่าทั้งเฮาจะแบบว่าปั้นอาหารนู่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้องก็เลยแบบว่ามาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดีกว่าเพื่อที่แบบพี่น้องแบบจะได้รู้จักจะได้รู้ทั่วหน้าจังซี้นะ คลิปนี้ก็หลายนาทีแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวความจำโทรศัพท์ก็สิเต็มอีกนะฮะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องบิวตี้ไว้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ
หลายแล้ว ขอบคุณค่ะ
น้องก็สิบ่ได้เว้าดอกมีแต่ข้อยแย่งเว้า
สวยดอก
<laughs>